โอ้โหเล่นโลกยังไม่ทันจดทะเบียนเลยจะอาจจะเลิกกันแล้วอ่ะโอ้ยตกใจหมดเลย นะ ตุกเอ้ย เอ้ย เอ้ยขึ้นบนขยับขึ้นบน ทำสามรอบอะไรยัง ได้ยังครับอ่า เออเห็นไหมพอกระตุกบ่อยๆแล้วมันเริ่มเบาเลยนะเมื่อกี้โอ้โหเก่งใหญ่เลย อ่า ได้ยังครับต่อไปเอามือนี่ครับอยู่ด้านนอกอยู่ด้านในมือซ้ายเลยครับขยับออกด้านนอก เป็นลักษณะนี้นะปุ๊บเลยนะเดี๋ยวตรงแล้วออกมาเนี่ยปุ๊บ เห็นไหมมือขยับออกด้านนอกกิ้งมาเข้าด้านในกระตุกอึ๊บอ่าสามรอบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อึ๊บอ่าได้ยังต่อไปนะครับผลักเข้าด้านในเห็นไหมใช้มือซ้ายระวางตรงตำแหน่งใกล้กับหัวเข่าเลยดันเข้าด้านใน ออกลงมาตรงกระตุกอึ๊บโอ้ย เอ้ยลง โอ้ย โอ้ย มาต่อยไม่ได้ ได้ยังครับเห็นไหมเป็นไงระวางลง ใช้หน้าขาและหน้าขวาวางนะชันไว้ เห็นไหมเวลาเราวางเลขที่สิบเอ็ดเนี่ยใกล้กับลูกใกล้ลูกสะบ้า เนี่ยเขย่าเขย่าไม่เก่งแล้วก็ เออ อืม อืมอ่า อ่า อ่า ดึงหมายเลขสิบเอ็ดด้านบน อยู่ใต้น้ำเต้านะเลขสิบเอ็ดอ่า อ่า อ่า ต่อไปเราขึ้นไปล็อกเลยครับ ขึ้นไปดึง ยกขึ้นเห็นไหมอ่าหนีบไว้หนีบไว้ไม่เก่ง สังเกตแล้วเราก็เรายกขึ้นนี่เราต้องดูด้วยว่าถ้าเขาไม่เก่งเราค่อยดึงเข้ามาหาตัวเรานะครับอย่าไปดึงตอนที่เขาเก่งไม่นั้นเราหลังเราจะโยกเอานะครับโยกมาเดี้ยงเอา เราสังเกตไหมเราที่เราเขย่านี่เพื่ออะไรครับ สังเกตดูเขาไม่เก่งถ้าเขาไม่เก่งเราก็ดึงเข้ามาหาเราแต่ถ้าคนเขาไม่รู้นะเขาไม่รู้ว่าเราทำอะไร จะบอกเทคนิคให้อย่างนะทำข้างที่เขาเจ็บก่อนนะ ถ้าเราทำข้างนี้ทำข้างที่เขาเจ็บก่อน มันจะได้ผลเพราะว่ารอบสองเขารู้แล้วนะเขาเก่งเนี่ย นะเทคนิคการการขยับข้อกระดูกเนี่ยตอนทำตอนที่เขาไม่รู้ แล้วเขาไม่เขาไม่เข้าใจนะทำตอนนั้นทำข้างที่เขาเจ็บก่อนจะช่วยได้เยอะนะครับพวกเนี้ย ยกขึ้นเขาไม่เก่งดึงเข้ามาหาเราโอ้ย เออ เออเป็นคิ้วเลย เออรู้แล้วเนี่ยโอ้ย ต่อไปนะครับมามาเช็คดู มาเช็คดูมาเช็คดู กดลง เห็นไหมเป็นไง ข้างนี้ข้างขวาทำให้ดูเยอะข้างซ้ายดูนี่แน่นๆมันล้าวไปถึงเอวเลยถึงเอวเลยนะครับมันแน่นนะ ข้างที่มันเบามันไปถึงเอวด้วยเหมือนกัน มันคลาย อ่า ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับหัวเข่าตอนนี้เราจะลงมาที่ อะไรนะข้อเท้า ข้อเท้า สงสารร้องเยอะนี่เอาข้างนี้เอาผ้ารองให้หน่อยแล้วกัน ไอ้ที่นี้ไม่ต้องรองรองข้อเท้าแล้วกัน เพื่อเพื่อเจ็บน้อยไงไอ้ตรงนั้นสกปรกไม่เป็นไรมันซักออกได้แต่ตรงนี้ไม่ตีดูเอาไหมเอาข้างนี้ก่อนก็ได้ไม่ไม่ต้องเอา ลองนั่นใช่ไหมอ๋อ ลองนานๆเลยได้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  เนี่ยวางลงอย่างนี้เห็นไหม วิธีตีก็เหมือนกันลักษณะเดียวเลยใต้ตาตุ่มเนี่ยลักษณะช่วยครับอย่างเงี้ยวางเออนี่ได้วางนี้เห็นไหมวางตีเออเนี่ยเนี่ยเออ ยังประทับเลยยังเลย เนี่ยวางลงเนี่ยเออเอาผ้ารองเนี่ย เออ เออได้ยินไหมยัง ลั่น ทีเดียวถ้ามันลั่นแล้วก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนเนี่ยเสร็จแล้ว แล้วลองขยับข้อเท้ามันจะเบาขึ้นเลย ดีใต้ตาตุ่มมา เออ ปุ๊บเดียว ต่อไปมาพับใน วางลงเนี้ย กดลงหาเราให้กดเข้าหาเราบิด อ่า ได้ยังครับได้ต่อไปต้านครับต้านเขาถีบมาดันไปสู้ โอ้โหนี่ขานี่ตีแล้ว โอ้ยหนึ่งสองสามโอ้ย โอเคอ้าวยกขึ้นกดลงโอ้ โหเลยนะหนึ่งสองสามสี่ ห้าที่มันจะมีเอานานๆหน่อยนานๆเอาโอ้สิโอ้ย ยังไม่ทันอะไรเลยกู ร้องอยู่นั่นแหละ อ่ะเสร็จอาสู้เสียงโอ้ยสองสามสี่ห้าอ่าอีกข้างหนึ่งสู้เออหนึ่งสองสามสี่ห้าปกติผมทำครั้งเดียวเนี่ยเมื่อกี้แต่ผมรักหน่อยเอาสามรอบไงเอาสามรอบสามรอบสู้เออ หนึ่งสองสามสี่ห้า ยกขึ้น หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ พอดีกว่า เสียงร้องมันรันจวนจนใจเหลือเกินอ่ะตั้งกันทีนึง ตามออกทีเนาะเออ ขาเนี่ยโอ้โหเนี่ยซีกขวาทั้งซีกเห็นไหมบอกแล้วนะ สู้ แล้วเรามาถึงกระตุกขา กระตุกขาแล้วจับให้ก่อนแล้วกระตุกแล้วก็ได้ครับอ่าเนี่ย มือซ้ายอยู่ด้านล่างนะครับเรากระตุก เออถูก พระอาจารย์นั่งดูแล้วขนาดไหนวะเนี่ย เยอะ เป็นไงเบายังอ่า ต่อไปดึงนิ้วเท้า อ่า ต่อไปใช้หน้าขาด้านขวาถีบทางด้านซ้าย ดึง บิดออก บิดเข้าแล้วก็ปล่อย ดึง บิดเข้า ออกปล่อยเป็นไงเบ้าเป็นไงนวดก่อนคึกคักคึกคักไอ้ที่ข้อข้อตีเนี่ยเอาขาเนี่ยดึง บิดออก บิดเข้าแล้วก็ปล่อย เข้า ดึงอ่ายืดเส้นแล้วไหว ปล่อย เข้าเออเข้า ยืดสามรอบปึ๊บอ่า เป็นไงบ้างโอ้โห เตะเออเตะเขาเยอะอย่างนี้ไง เนี่ยเตะศอกซ้ายเขาเยอะเลย เป็นไงพ่อน้ำตาไหลเลยนะ เบาหน่อยเบาหน่อยโอ้เบาโอ้โห ตายแล้วตายแล้วเจ็บจริงเจ็บจริงนะคายนะ น้ำตาไหลแล้วงานนี้เข้าแล้วนะ เอาข้างเดียวไหมหรือว่าไง เอาเท่ากันแน่นอนเออข้างนี้เบาๆข้างนี้ถึงทำนักก็เจ็บแล้วเชื่อเถอะอ่าวางลง อ่า เอาลองเดินดูก่อนนะตัวลองเดินดูก่อน ตายตาย คนโดนทุบหัวมาตรงนี้นะนะอันนี้นะ เพราะอะไรรู้ไหมครับอาการเนี่ยซีกทางด้านฝั่งขวาเนี่ยเราใช้งานมันเยอะ พอเยอะนะมันจะเจ็บทั้งซีกนะแล้วเราจำเราเราสังเกตได้เลยนะ ถ้าเราทำนะคนที่มีอาการถนัดขวาฝั่งด้านด้านขวาของเราเนี่ยจะจะตึงทั้งซีกเลยครับตั้งแต่ท้ายทอยคอลงไปถึงขาลองสังเกตดูได้เลยครับถ้าเราทำตัวนี้เราก็จะรู้เลยเนาะเราเป็นเคสแล้วเราลองแล้วกันนะฝั่งขวามันจะมีการหนาแน่นและตึงมากกว่าฝั่งซ้ายเวลาทำเหมือนกันนะฝั่งขวาจะเจ็บมากกว่าฝั่งด้านซ้ายนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ถ้าคนถนัดขวานะ ก็ลง พอมันมันเจ็บกว่ามันก็จะมีอาการเหมือนลักษณะของน้องเขาเนี่ยเห็นไหมอายุสิบเอ็ดเองครับเพิ่งทำเนี่ยก็จะเจ็บขนาดนี้ ถ้าปล่อยไว้เราไม่ดูแลนะต่อไปอ่ะ พออายุเยอะขึ้นมันก็จะมีอาการเยอะขึ้น เห็นไหมครับ เนี่ยมือขวาวางด้านนอกเข้าไปด้านในแล้วตรงกลางพอดีแล้วก็กระตุกลงหนึ่ง สอง สามอ่าเดี๋ยวผลักไปด้านในเข้าด้านนอก หนึ่ง สอง สามอ่าวางลง ตอนนี้เอาหน้าขาทางด้านซ้ายวางอันนี้เป็นเรื่องสนุกนะ กดลงหนึ่ง สอง สามขึ้นด้านบนหนึ่ง สอง สามอ่าด้านขานะหนึ่ง สอง สามอ่า เอาละครับผมรออีกนิดนึงให้เวลาสิบวิเอาเราเลยครับทำเลย นี่ก็เหมือนกันคู่กันเลยนอนเนี่ยอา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 ยุยังน้อยอยู่เหมือนกันเลยเนี่ยเดี๋ยวไม่หลับไม่นอนตอนกลางคืนก็อย่างเงี้ยเนี่ยนะ ได้ยังครับ ต่อไปเราขึ้นมาค่อมเลยขึ้นค่อมขา ล็อกไว้ ล็อกไว้จับไว้นะขาเห็นไหม แล้วตอนเราก็โยกขาเราเองจะโยก โยกเขาขยับขยับขยับเขาไม่เก่ง แล้วขาเรา เฮ้ย ก็นั่นไงผมพอพอ แล้วอัพผิวเลยนะบอกแล้วหันรอหันรอ อันนั้นจะได้ถ่ายคลิปไว้เลยนะ เออ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่บอก แล้วเป็นจุกด้วยนะ นั่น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  ถ้าตัวใช้อะไรเงี้ยไม่อันนั้นเอาหัวไปตามเปี้ยเลยนะตามคนไข้นะหัว ต่อไปนะครับเอาเรามาเช็คดูเช็คหัวเข่าดู อ่า เอาเอามือออกนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะเท่ากันแล้ว ขณะนี้ข้างซ้ายนะทำแล้วนะไม่มีเสียงร้องเลยเห็นไหมแต่ความรู้สึกมันก็ไม่ต่างกันเห็นไหมเพราะว่าข้างซ้ายไม่ได้ดึงข้างขวาไม่มีข้างขวาเหมือนกันมันก็เลยต่างกันเห็นไหมลักษณะเดียวกัน ได้ยังครับ พอเซ็ตตัวนี้กำลัง หัวเข่าเราเซ็ตเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราลงมาที่ข้อเท้าอีกครั้งหนึ่ง นะครับข้อเท้า นะครับจับเอานั่งเอาขาวางเนี่ย ผ้าเนี่ยตีตรงที่ช่วงอะไรนะครับ ช่วงใต้ลูกสะบ้าลูกสะบักเนี่ยตาตุ่มเนี่ยตาตุ่มมือขวาจับไว้ ขาขาทางด้านด้านขวาล็อกไว้ จับเข้ามาแล้วก็ตี ตีตีเข้าหาดึงครับโยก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 แล้วก็แทงเข้าหาเราเลยก็ไม่เก่งอ่ะปุ๊บเข้าเลยอ่า ต่อไป เอาขาข้างข้างขวาลง ข้างซ้ายเอาขึ้นแล้วก็ล็อกนี้อ่า อ่า เอาเลยครับใช้เลยลักษณะถีบเลยก่อนเลยใช่ยืดสุดก่อนนะเอาเข่าตั้งยืดสุดก็ตีเข้าหาเรา ได้ยังครับถ้าได้แล้วต่อไป ได้ต่อไปก็ไปต้านครับต้านถีบมาดันไปเห็นไหมไม่มีอาการไม่ร้องครั้งนี้เอ้ยสู้หนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อย ยกขึ้นก็ลงไม่สู้ไม่ร้องเงียบ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค ต่อไปถีบมาดันไปเอามือขวาอยู่ด้านนอกนะครับมือซ้ายอยู่ด้านในขอบล่างสู้หนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยสลับขึ้นลง หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยโอเค จับขาเนี่ยกระตุกนะครับกระตุกยืดยืดสุดก่อนถ้าไม่ออกแรง เออหนึ่งไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งปล่อย เออ ต่อไปแล้วก็ ใช้หน้าขาทางด้าน ซ้ายนะตอนนี้เราจะเริ่มทีใช้หน้าขาทางด้านซ้ายวางลง ยกขึ้นเอามือซ้ายวางที่ท้อง ท้องอะไรครับส้นเท้าแล้วก็ดึง บิดออกออกบิดเข้าแล้วก็ปล่อย เบาเบาดึง บิดออก บิดเข้า แล้วก็ปล่อย มันจะได้อะไรนะครับตรงใกล้เบ้าแสดงว่าเบ้ามีการเคลื่อนหรือเปล่าเตะเยอะเกินนะเตะอย่างเงี้ย เตะแล้วมันมีการเคลื่อนของเบ้าเบ้าสะโพกอ่ะพอบิดอย่างนี้มันปวดนะถ้าถ้าตรงนี้ไม่ปวดแสดงว่าเบ้าข้างในมีการเคลื่อน เนี่ย ดึงอีกครั้งนึงแล้วบิดออกนะบิดเข้าแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ยโอเค ดึงนิ้วเท้าอ่า อ่า โอเค ลองยกขาขึ้นลงดูเป็นไงเบาขึ้นเปล่า ได้ไหมครับอาจารย์นะ โอเค ลุกขึ้นเลยครับลุกขึ้นเลย นะครับ จะได้พ้องโอเคเนาะลองเดินลองลองลุกขึ้นเดินดูเป็นไงบ้างครับเดินดู เดินเบาขึ้นไหมครับเป็นไงอ่า